สี่ข้อเช็คธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ไปเช็คกันเลยค่ะว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่มีองค์ประกอบอะไรบ้าง แต่องค์ประกอบของแชร์ลูกโซ่ต้องมีสี่ข้อมัดรวมกันอยู่ในธุรกิจนั้นๆนะคะ ข้อใดข้อเดียวไม่ถือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ หนึ่ง ชวนคนสิบคนขึ้นไป แต่ทุกธุรกิจบนโลกใบนี้ก็คือการชวนคนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นห้างดังๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าต่างๆ หรือจะเป็นแมคโครโลตัสนะคะ ก็ชวนคนเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ หรือจะเป็นนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นยกตัวอย่างนะคะ เจ้าสัวเนี่ยจ้างนะคะแจ็คสันหวังซึ่งเป็นวงก็อตเซเว่นเนี่ยด้วยค่าตัวนะคะสามร้อยกว่าล้านบาท หรือประมาณหกสิบกว่าล้านหยวนจีนนะคะเขาเป็นคนจีนนะคะจ้างให้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วค่ะ แล้วก็มาบอกว่าอันนู้นอร่อย อันนี้อร่อยนะคะ ก็ทำให้นะคะ คนเข้ามาในเซเว่นเยอะมากๆ และในเซเว่นเนี่ยมีนะคะเซเว่นเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าสาขาทั่วประเทศ ซึ่งทำให้เนี่ยเขาสามารถที่จะขยายสาขาได้เพิ่มอีกประมาณเจ็ดร้อยกว่าสาขานะคะ ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยเจ็ดร้อยสาขาคูณสาขาละประมาณห้าล้านบาทเนี่ย เขาสามารถทำรายได้เพิ่มได้ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท และก็จ่ายค่านะคะพรีเซนเตอร์ไปประมาณสามร้อยกว่าล้านบาท ก็ยังเหลือกำไรอีกประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท นี่คือการชวนคนอย่างหนึ่ง แต่ว่าข้อเดียวข้อใดนะคะ ไม่ถือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ สอง นำเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าหมุนเวียนกันไป จ่ายไม่ได้ก็ปิดหนีนะคะ หรือเรียกนะคะในวงการแชร์ลูกโซ่ว่าอ่าสายการบินนะคะ บินแล้วบินอีกนะคะ หรือเรียกว่านะคะจอดำนะคะ เพราะไม่สามารถที่จะเข้าแพลตฟอร์ม หรือไม่สามารถที่จะเอาเหรียญออกมานะคะ แปลงเป็นเงินบาทได้นั่นเองค่ะ สาม ไม่ได้จดทะเบียนบริษัทนะคะ ไม่มีกิจการอยู่จริง และก็ไม่มีสินค้าแม้แต่ตัวเดียวในธุรกิจนั้นๆค่ะ ข้อสี่ มีการการันตีว่าจะจ่ายตามแพ็กเกจแบบนี้แบบนี้ตามระยะเวลานะคะ ที่กำหนดในตารางให้นะคะ เช่นยกตัวอย่างนะคะถ้าคุณลงทุนนะคะหนึ่งร้อยเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ประมาณสามสิบกว่าบาท ถ้าคุณลงทุนหนึ่งร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์คุณจะได้ปันผลนะคะ ทุนบวกกำไรนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะสามารถถอนได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ หรือคุณลงทุนนะคะแพ็กเกจกลาง หนึ่งพัน เหรียญนะคะ คุณจะถอนได้นะคะ ทั้งทุนและกำไรนะคะวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ หรือคุณลงทุนนะคะ สามพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ คุณจะถอนได้นะคะ ทุนบวกกำไรวันละ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้แบบนี้นะคะ จะมีการการันตีนะคะ จะมีตารางแพ็กเกจมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย จบแพ็กเกจหนึ่งปี คุณจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แบบนี้นะคะ แต่เราลงไปจริงๆเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะถอนได้ตามกำหนดระยะเวลานะคะ คือการระดมทุนอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเขาระดมทุนได้เยอะแล้วเนี่ย เขาก็จะปิดแพลตฟอร์มนี้ เราไม่สามารถจะถอนเงินจากตรงนั้นได้นะคะ นี่คือนะคะ สี่ องค์ประกอบหลักนะคะสำหรับการดูว่าธุรกิจไหนเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ ข้อใดข้อเดียวไม่ถือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์นะคะ รีโพสต์แล้วบันทึกคลิปไว้ดูด้วยนะคะ